อืม ไม่พูดอ่ะ
ถามดิ
ไอ้เหี้ยกูต้องถามมึงใช่ไหมเนี่ย
เออถามมา
กูสายให้มึงเตรียมคำตอบมานะเว้ย
วันนี้มาไหมใช่ไหม
เออวันนี้มาไหม
นั่งดูสาว
เป็นไงบ้าง
สักแป๊บหนึ่งก็สวยดีอะ
เหรอ
พอดูกระเดือกแล้ว เสียงแล้วมันไม่ใช่ไง
ไม่ใช่
เธอยกแก๊ง
เธอจะแก๊ง
ยี่เสียเซลล์เลยจะเข้าไปขอเบอร์ไปแล้วด้วย
อ่า เซ็งเลย
กลับมาเนี่ย
ไม่เป็นไรขอบใจ โซ
ฮะ
เป็นไงบ้าง
เป็นไร
สบายดีป่ะ
สบายดี
เจอกระเทยแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โหไปไกลตีนกูเลย
เฮ้ยไม่เอาดิตอนแรกมือชมเขาว่าหน้าหน้าลอยเลยเนี่ย
โห มึงก็รู้ว่ากูเป็นคนไง
อ่า
ต่อย
เออเดี๋ยวต่อยเลยดิไอ้ห่าเล่นอะไรไป
ไปใครวะไปกูเหรอ
ถามถามอะไรอีกไหม
เข้าเรื่องไอ้เหี้ยฮะ
ถามอะไรอีกไหม
อิ่มอิ่มนะ
หัวอุ้ยหัวโยก
ต่อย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 ต้องต่อยกันแล้วแหละต่อยกันแล้วละเอาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ เจ็บอะ
เจ็บ
มันเล่นแรงเว้ยเดี๋ยวก็ดูแล้วมันถึงเนื้อถึงตัวเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยคนตีนมากนะเว้ย ซูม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  ไอหมีไอหมี
ไอ้จวง
เอ้ยไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยบอลกูว่าหน้าเหมือนจวง
นี่มาทำไมใช่ไหมถามอะไรมาทำไม
เออมาทำไม
จะไปไหนจะไปไหนดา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 ไอหมี
ก็
วันนี้มาไม่หลงเหรอกรุงเทพอะ
วันนี้จำทางได้ไม่หลง วันนี้รู้สึกว่า หลงหลายรอบมากอ่ะวันก่อนอ่ะ แต่ครั้งนี้ไม่หลงจำทางได้
เออ
หมีไม่เทเหรอ
ข้างหลัง
มายังมายัง
ยังยังไม่มา
สวยบ้างกระเทย
อ่า
เออตอนนี้ก็เธอออกดูบุหรี่นะ เดี๋ยวดูกลับเข้ามานะครับคอยดูแล้วกัน สัง ชัด
อาร์มชอบมากเลยไอคนถ่ายชอบ
ๆกูชอบไอ้เหี้ยผิดพลาดมากเลยอะปกติไม่เคยดูกระเทยพลาดเลยวันนี้น่ะเข้าไปขอเบอร์อยู่แล้ว แม่งเอ้ย
แม่งแม่งหื่นว่ะแม่งหื่นมากไอ้เหี้ยนั่นหื่นมาก
แล้วมึงถ่ายกูบ้างดิวะ
อ๋อลืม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 
เดี๋ยวดูคนถ่ายคนถ่าย
ตอนนี้ สามเสียงเขาบอกว่าเป็นกระเทย เฮ้ยมึงจะเว้ยแคมแมนหาพ่อมัน แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่า เขาเป็นผู้หญิงอยู่นิดนิดนึง